โอ้ยเสียดายเด้มันมืด มันมืดแล้วพี่น้อง เขาคือเก่าละวะเขาบ่ อุ้ยพุ่นน่ะว้าย ตื่นตื่น ตื่นปะตอตื่นปะตอ ตื่นปะตอ ว้า ตื่น ดีครับพี่น้อง <laughs> คลิปนี้พากันมาคำ <laughs> ทีมงานกลัวสิแล้วทีมงานเข้าสวน <laughs> สะดุ้งออกมาเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยอันมายกอยู่อันสันจะปูพี่น้อง สันจะปูอยู่อันน้ำซี่สันจะปู สะดุ้งออกมา2เส้นเคิงพี่น้อง2เส้นเคิง8ศอก8ศอกคัน9ศอกนี่คือสิส่วนสั้นสั้นเนาะ ทีมงานตาข้าตาเข้าสวน <laughs> มาคำเอาพี่น้องจักสิแล้วย่ำใดเด้อบ่นี้ จักสิได้บ่ได้ คันอันโอ้ยคันคำกับฉันมันก็คำอยู่แล้วแหล้วเนาะ จักสิทายได้ทำใดเด้อพี่น้องถ้ารุ่นไปน้ำกันผมว่าย่านทายบ่โดนดอกพี่น้อง เอาไปรุ่นตอน ผู้หนาทางคุณเขาเจ้าเฮฮากันอยู่ป่าเขา โอเคพี่น้องไปรุ่นกันครับ เดี๋ยวมันจะคำก่อนพี่น้อง เอาได้ถอดเกือบเลยบัดนี้ทีมงาน
บ่ถอดบ่ได้มันก็ต้อง โอ้ย
จริงแห้งบ่ได้มันวะ
บ่แม่น บักหอยคัน
หอยขั้นมีอยู่เหรอ
คิดพ้อบักหอยคันแล้วบ่อยากลง
บ่อยู่นี่มีเหรอ บอกไปทั่ว อยู่นี่มีหอยขั้นเหรอบอกไปอีกละ
บ่รู้ดอก
บ่น่าสิแม่นนะ อู้ตาย
เอา
ถึงแล้ว
โอ้เพิ่นนี่
บ่น่าสิมีหอยขั้นนะบอกถึงมีเหรอ มาแต่ละเทียอยู่นี่บ่มีหอยขั้นดิ คำป่าหลาย แต่ว่าไทยสั่นๆ <laughs> พี่น้อง โพงพางสนางพงพงอู้อู้อู้โอ้อู้เอ้าอู้โอ้โอ้เอ้า ห้องแห้งเถอะบัดนี้ เอาบ่เอาบ่ปะแวนเจ้านะ
บ่
เอาพี่น้อง อุ้ยผมบอกแล้วว่าป่าหลายยกคำๆเลยเด้บ่
ยามมันถูก
เพราะว่าต้องเอาไปให้เพิ่นเอาไปให้เพิ่นแล้วบ่แล้วเนี่ยไปให้ครูตุ่มให้ยายรองหลายคนอยู่เด้เดี๋ยวนี้บ่ถึง
โอ้ยเอาให้ยายลองซะก่อนให้มันม่มซะก่อน
บ่ให้ครูตุ่มนำ เอาแม่เพิ่นไล่ป่ามาให้แล้วเอาแม่
พระเฟิ่มว่า
อีหลีนี่ครับเบิ่งโลด นั่นโอ้กะแยโอ้
ก็มี
กะแยงเอามาเลยสิหักเงียงหักเงียงเลยนะ ต้องทีมงานหักคือเก่าหรอวะ อุ้ยได้ปลากระแยงพร้อม <laughs> ยายลองเราก็ย่างมาหาอยู่ละวาน ให้ปลาทูสองเที่ยละเด้อ <laughs> เอ้ยสิไปยกให้ดอกยาย <laughs> ว่าสุกะเลยตวนเราอยู่เด้ให้เราเลี้ยงแมวให้ไหมพี่น้อง
เราซื้อปลาทูให้มันกินเด้อมื้อ
เราเลี้ยงดีดี มาคิดเบิ่งแล้วเจ้าของ แมวเจ้าของไปผู้อื่นเลี้ยง นั่น นั่น เรน เรน เรนไฟ
โอ้น้ำก็เลิกจังเลย
เลิกอยู่เหรอ
เลิก
มีปานใดดอกซุม โว้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้
ทางพุ่นห้องนี่บ่ใช่ย่อยเด้พี่น้องเอ้ย ห้องปากอ่าว วุ่น
พู้น
<laughs> ทางเอาปากคู่ตุ่มกับคู่เม เกี่ยวฮอดข้างเด้ข้างปิ่มแหม อู้
อู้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 
อู้ อู้สามเลย
เราก็ได้เหมือนกันเลย แค่มันมีโผงผางแค่นั้นเอง อืมอืม
ใช้ทีละตัวตัวนั้น
ปลาบักหน้าใหญ่ยักโตนะเมีย
มีอยู่แล้วล่ะอยู่นี่ ซอยโอ้ซอยสองเลย เฮียได้นั่นตัวหนึ่งนั่นเห็นบ่ไปแล้ว หัวมันสุบแล้วพี่น้อง
ส่วนมากสิเป็นปลาสองเส้นเนาะ
สองเส้นตรงคู่เมคู่ตุ่มอุ้ยแม่นหยังล่ะเอาแม่
อืม
ปลาหยัง
จักอยู่ฝั่ง
พี่เฒ่ายกได้ไปนี่ ได้แล้วดิ
บ่น้ำหลาย
เอาบ้าปีละ
ต้องน้ำบกก่อน มื้อมันบกก็จั่งไปยกแหล้วอันนี้มื้อมันขึ้นเนาะ
บ่คิดพ้อแต่กี้ปลาตะเพียนใหญ่แหมพี่เฒ่าแหม สุดยอดแท้เดะ
ใจ มีฟ้าวพร้อมพี่น้อง
บาทแรกตั้งแต่ยกมามีเทื่อเดียวนี่ล่ะ คือมิดล่ะ เรือไล่ปลานี่นะ
คือบ่เฮ็ดบ่ห้ามคือเก่า
แค่นั้นล่ะ
โอ้ หึ
มีหยังละโดดไปใส่
อะไรอ่ะ จัก
เอา
เอา
ใส่ท่งบ่หรืออิหยังเมื่อกี้
พี่น้องปลาคือบ่มีบัดนี้ ปลาโดอยู่แถวนี้บ่
มาแล้วปลาใหญ่ ถ้าเรือบ่มารบกวน พุ่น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  กำลังมา
ใช่
พุ่นเห็นบ่
โอ้
นั่นบอกแล้วว่ากำลังมา นั่น
อืม อืม
มีบ่โอ้สองตัวเลย สอยบ่นี่ โอ้ยบ่แม่นสอย ควีรามเหรอหรือหยัง ปลาขึ้นมาพี่น้อง พูนเสียงกูมี โอ้ย โดดออกอุ้ย
ปลามันอยู่ลึก
อุ้ยเบิงเบิงพูน่ะ ปลาอิหยังวะ
บ่อนอยู่ลึก
โอ้ยพูน่ะเสียงกูตุ่ม เขาเข้ากันแล้วนี่ ช่วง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 ไหว
ๆใช่
ไปใส่ปลา
<laughs> เขาก็เจ้าคือเฮ่เฮ่อยู่เฮาคือบ่มีหยังเพิ่น
ก็คือบ่มีเฮนำเขา
โอ๊ย อ่ะ นั่น
คืออุดหลูดมากสั่นอีแป้ง แป้งกับเรน
ฝุ่นโอ้ทางฝุ่นคืออ้าวใช่ปะ
เจ้าเขาดีเนาะ
ทางนี้คือบ่ค่อยขาว มันหยัง
ใส่ธง
<coughs> สายท่วงหยังคือสิมาใหญ่แท้
โพงพางเลยนี่ เอาคือบ่เห็นโพงพาง แล้วสิคำก่อนพี่น้อง
มาบาดละถ้วยนะเป็นหยัง
โอ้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 เฮีย โอ
โอ้ โอ้
้
เออ เออ
เอาก็เฮียได้วะ ยกจังสิละคิดฮอดแม่หมีเด้
เจ็บขา ไปใช้บ่ได้
เพิ่นฉีดยาเดี๋ยวเพิ่นก็ไปได้
ไปสิมาฉีดยาตลอดเวลาบ่ได้ตายไปตัว
หืม อืม อืม
ตำหมานแห้ง
อุ้ย นอนมาปานหยังอโลดสี่โต
คือกันเด้อคือกันเด้อ
เรนทั้งนั้นเลย เอาว่ามันสิบ่ได้สี่โตเลยพี่น้อง ว่ามันสิบ่ได้ปลา
แล้วแมวอยู่ดอก
เรน หนึ่งตัว ตอง ลงมาจากซี่เถา เอาทำไมสะดุ้งคือตีงคักแท้ โอ้อีหลีเลยอ่ะสะดุ้งตีงบักคักเลยพี่น้อง
โอ้โห
ก็เลยกลายเป็นขาวจากพาง เอาคือมีแต่เรนเถอะพี่น้อง
มันจะเลื่อนไฟ
เรนไฟทั้งนั้นเลย แปลงโอ้ โอ้โอ้
เออ
เรนแล้วก็แปลง5ตัวโอ้ได้บาทละหาละหาเลยอ่ะโอ้นั่นเฮีย
โอ้นั่นนั่น นั่น
ดีได้อยู่เอาไหม เห็นตะหลังเอาเนี่ยนะเอาตะหลังนะ ป่าอยู่ทั้งโคก
ไม่หันละสัน
นั่นดิบได้อยู่ในแม่อยู่หลังนั่ง เร็วๆแม่เร็วๆแม่
ใจ ใจ ใจ
โอ้ ออกไปแล้วออกไปแล้วครับ เอาซีซะไม่ต้องเอาหาหรอกพี่น้อง เพื่อนไม่แตนนี่เป็นไง บู๊ยปลาเขาหน้าตัวนี้แม่ เพื่อนไม่แตนมาบ่มืออื่นได้ดินี่
โอ้ยมันบ่ได้ถือเบิดมือ
เอามาบ่อน้ำจังสีเพิ่นก็ยกได้อยู่นี่
มันถือแต่ยามมื้อแลง
ว้าว <laughs> คือสิคักเนาะ
เพิ่นบ่แม่นไกลๆเดะมาฮอดบ้านเรา
เพิ่นว่าเพิ่นอยากความหมายคือเพิ่นอยากมาสันจะปูอยู่จังซี่นะ
มื้อน้ำบกจั่ง้มา
โอ
มื้อน้ำขึ้นบ่คือดอก
จังซี่แหละพอดีเพิ่นเสื้อนี่ นี่เลี่ยงกันไปนี่ขึ้นไปนี่ แต่ว่ามันแห่งสิขึ้นให้บ่มันยามคืนนี่มันจั่งได้ พี่น้องคือมืดเร็วแท้ มืดเร็วจังได้มาคำติ
<laughs>
ไม่หยังล่ะ อุ
นะฮะ
้ ยพี่น้อง เข้าตลอด มันแห่งมืดมันจะทายได้อีกส่ำใด เข้าตลอด แต่ว่าส่วนมากมีแต่ปลาเลนเนาะ
ตะเลนไฟ
เลนไฟทั้งนั้นเลย หัวไง
มันบ่มาเนาะ
ปลาบักหน้าหรือเปล่า อย่างลอยโล อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยจอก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 เป็นบ่เป็นจอกวะ
อืม
อู้จอกตัวบักเงเลย
จอ
พี่น้องได้จอก โชว์ดู หลุดมือ
แม่นบ่ล่ะ
จับหัวกดหัวไว้ หลุดมือซะจอกพี่น้อง
อุ๊ย
เออเฮียจ้า
เออเฮียจอยตัวหนึ่ง
<laughs> ยังได้ยังยากอยู่
เอ้ยพี่นางปล่อยไปอีกแล้ว นี่ยาใหม่
ปล่อยป่าปลากันนี้หมด
ปะสูปะสูติ ส่วนกันหนีดิ
พี่น้องคือค่ำแท้ มันสิได้อีกจักบาทนี่
สองสามบาทนี่
มันสิได้บ่อุ้ยปลาติงติงปลาติงอุ
โอ้โห้
ย อุ
พูน้
ยมันมืดแล้วนี่แล้วล่ะ อุ้ยพี่น้อง ปลาเขาเอ้ยแต่ว่าเหลียวบ่เห็นน่ะ อีกบาทหนึ่งนะพี่น้อง ได้อยู่ดอกอีกบาทหนึ่งอู้ปลาเขาเป็นฝูงเลยตอน เฮียแล้วเฮียแล้ว ปลาจอกหน่อย นะอีกบาทหนึ่งสิได้ล่าพี่น้อง พงผ้าอีกวะ โอ้ยโดดออก เอ้า
<laughs>
คือโดดออกสั่น
โดดผ่านไปเลยว่ะ
เอาอีกบาทหนึ่งสั่นพี่น้อง วาซิล่าเลยสวยๆจักโตหนึ่งบ่ได้จักโตใจเลย ว่าแม่นเพิ่นพากันขึ้นแล้วบ่คือจั่งใดคือเงียบ
คิดว่า ขึ้น
บ่แม่นมันเงียบโพดนะแหม โอ้ พู้น เสียงอิหยัง
เสียงป่ามัน กินปลานี่โกนหรือเปล่า ใส่คะ
เด
นั่นเด้
อิหยังแป้งบ่บ่แม่นเรนพี่น้อง
เล่นไฟ
เรนโอเคพี่น้องมืดแล้วพี่น้อง แต่ว่าปากกับเขาดีๆก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องคลิปนี้ผมก็มาค่ำมืดพี่น้องโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทก่อนครับบ๊ายบายเดี๋ยวพาเบิ่งบัตรสุดท้ายพี่น้องขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย รุ่นดูรุ่นโอ้ยเสียดายเดี๋ยวมันมืด มันมืดแล้วพี่น้อง เขาคือเก่าละวะเขาบ่ อุ้ยคุณนะว้าย
โอ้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 
ตื่น
โอ้ย
ตื่น
น้อง
ตื่นปะตอตื่นปะตอ ตื่นปะตอ ว้า ตื่น
ปลาตอง
ไปดูโชว์ดู เอามาโชว์ในนี่ นี่ พี่น้องได้ปะตองก็สวยงามแต่ว่ามืดโอเคพี่น้องเอาโอเค โว้ยตื่นหมดเมื่อกี้